ต่อไปนี้คือข่าว ที่ผมถือว่าเป็นข่าวหลักทางการเมืองเช้าวันนี้ก็แล้วกัน
ค่ะ
มีข่าวแพร่สะพัดลุงตู่จะรีเทิร์น
เอา
<laughs> อธิบายอธิบายความกันนิดหนึ่ง
ยังไงเนี่ย อืม
เวลาพูดถึงลุงตู่ลุงป้อม พูดถึงทั้งสองลุงเดี่ยวๆไม่ได้
ค่ะ
ทั้งสองลุงก็จะมีทีม
ค่ะ
ถูกไหม
มีทีมของตัวเองใช่ไหม
บางครั้งนะบางครั้งนะทีมของลุง มีน้ำหนัก พอๆกับการตัดสินใจของลุงนะ
เออ มีผลไง
ในการตัดสินใจทางการเมืองทุกย่างก้าวทางการเมืองของทั้งสองลุง
มีทีม
ครึ่งหนึ่งก็อยู่ที่ใจของลุงลุงแต่อีกครึ่งหนึ่งเนี่ยมัน
ทีม
มันมาจากทีมนะ
เออ ทีมจะกำหนดให้
ถูกไหม
วิเคราะห์ให้ อืมใช่ค่ะ
ถูกไหมถูกไหม
มีส่วนค่ะถูกต้องค่ะ
ถูกไหมมีส่วนนะ
มีส่วนเลยค่ะ
ขณะนี้ต้องบอกว่าทีมลุงตู่ก็แตกเป็นสองกลุ่ม
ค่ะ
ขณะเดียวกันทีมของลุงป้อมก็แตกเป็นสองกลุ่ม
อ้าว
อ่ะอธิบายกันนิดหนึ่ง
แตกอย่างไร
เอา เอาเอา เอาแต่ละขั้วก่อน
เอาทีมลุงตู่ก่อนอะ
เอาทีมลุงตู่
อ่ะ ไปดูทีมลุงตู่ก่อนยังไงคะ
ที่ที่ ที่แตกเป็นสองกลุ่ม กลุ่มที่หนึ่ง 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 นาย ก็กล้าหน่อย ต้องกล้าสร้างการเมืองในแนวทางใหม่ๆ
อืม
ต้องสร้างการเมืองเอ่อที่เป็นอะไรของตัวเอง
อืม
ถึงเวลาที่จะต้องแสดงตัวตน
อืม
ไม่มีเขาเราก็ เราก็ยืนได้
เชียร์ลุงเป็นผู้นำอะ อืม
วันนี้ เมื่อจะไปต่อ ต้องไปต่อด้วยเอ่ออะไรนะวิถีใหม่
อืม
ๆไปสร้างไปปั้นดาวดวงใหม่ ไปอยู่กับรวมไทยสร้างชาติ
อืม
มันจะดีกว่า
อืม
มันมีประเด็นในการที่จะ หาเสียงได้ง่ายกว่า
อืม
ไปหาเสียงในนามของพรรคใหม่รวมไทยสร้างชาติ มันมีประเด็นที่ create ในทางการเมือง ได้ง่ายกว่าการเอายี่ห้อ
ยี่ห้อเดิม
พลังประชารัฐไปขาย
อ่า อันนี้เชียร์ลุงเออ
โอเค นี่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 ก็คือ
เชียร์ลุง
นี่ก็คือกลุ่มแรก
อืม ให้ไปรวมไทยสร้างชาตินะพูดง่ายๆ
ทีมตู่
อืม
แต่ทีมตู่กลุ่มที่สองกลับบอกว่ากลับบอกว่ากลับบอกว่า
ลังเล เกิดลังเล
กลับบอกว่า การเมืองที่อยากจะเห็นที่อยากจะให้มันเป็นก็เรื่องหนึ่ง แต่ขณะนี้ต้องอยู่กับความเป็นจริงทางการเมือง
อ้าว
ถ้าจะไปต่อต้องอยู่กับความเป็นจริงทางการเมือง
ค่ะ
ความเป็นจริงทางการเมืองในขณะนี้ก็คือ
คืออะไรคะ
รวมไทยสร้างชาติ ไปไหวไหม
อ่า
อย่างน้อยที่สุดนะ ดึงสสเข้าสภาได้ถึงยี่สิบห้าเสียงหรือเปล่า
เออ ยี่สิบห้าเสียงจะได้เสนอแคนดิเดตนายกได้ไง อืม
แม้ว่าจะได้ถึงยี่สิบห้าเสียงมากพอที่จะเสนอชื่อนายก โหวตกันในสภาแต่แม้กระนั้น มันก็ไม่หล่อ
อ้าว
การที่จะไปรวมเสียงใครต่อใครเพื่อนำไปสู่การตั้งรัฐบาลอีกครั้งหนึ่งนะ แล้วก็เป็นนายกอีกครั้งหนึ่งเนี่ย
อืม
ถูกขี่คอตายเลย
อ่ะใช่
ถูกขี่คอตายเลย
ถ้าที่อื่นเขามีสสเยอะกว่าหลายเท่าอ่ะอืม
ถูกขี่คอตายเลยดังนั้นดังนั้น
อืม อยู่ที่เดิม
จำนวนสสรวมไทยสร้างชาติ ที่หวังผลได้นะ มันต้องอย่างน้อยๆ เจ็ดสิบ แปดสิบ
โอ้ยากนะ
หรืออย่างน้อยๆต้องมากกว่าพลังประชารัฐ
โอ้ เหนื่อยเลย
อย่างน้อยๆต้องมากกว่าพลังประชารัฐ
โอ้ เหนื่อยเหมือนกัน
อาจจะน้อยกว่าภูมิใจไทยไม่เป็นไร
เออ
แต่ต้องมากกว่า
พลังประชารัฐ
พลังประชารัฐ
โอ้ เหนื่อยอ่ะ
มันจึงจะหล่อมันจึงจะมีอะไรในมือในการที่จะไปรวมดาว เพื่อต่อเบรกทางการเมืองให้กับตัวเอง
โอ้ ทำงี้ก็ทำให้โจทย์ยากขึ้นเลยสิเนี่ย ถ้าคิดแบบเนี้ย
ดูไปดูมาดูไปดูมา กลุ่มที่สองทีมตู่
อยากอยู่ต่อ
ค่อนข้างให้ราคาค่อนข้างให้ราคารวมไทยสร้างชาติ น้อยมาก
ใช่ค่ะ
ประเมินกันว่าเผลอๆจะได้แค่
ไม่ถึงยี่สิบห้า
สิบเสียงบวกลบ
โอ้โห ใจร้ายมากให้สิบเสียงบวกลบเลยเหรอ
สิบเสียงบวกลบ
อันนั้นแค่
จะบวกลบห้าหรือบวกลบสิบก็ยังไม่รู้เลย
โอ้ นี่ให้ต่ำมากนะ นึกว่าให้ยี่สิบต้นๆไม่ถึงยี่สิบห้าอือหือ
เอานะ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 กลุ่มที่สองเขาบอกว่า อยากเห็นอยากให้มันเป็นก็เรื่องหนึ่งอยากจะเล่นต่อมันต้องอยู่กับความเป็นจริงทางการเมือง
เออ ให้อยู่กับความเป็นจริงดีกว่า
ความเป็นจริงก็คือว่ารวมไทยสร้างชาติไหวไม่ไหวไม่ไหวต้องปรับแผน
อืม อ่า
จะเทก็ต้องกลั้นใจเท
ยอม ยอม ต้องยอม ต้องเลือก ตัดสินใจ
อืม
อ่า มีสองมุมละ
เปิด
สองมุมคิดละคนละทางเลย
ปิดห้องคุยกับลุงป้อมดีกว่าคุยปิดห้องคุยกับพี่
เออ คุยได้อยู่แล้วอ่ะ
โอเค
อืม
ตัดกลับมาที่ทีมตัดกลับมาที่ทีม
อ่ะ ทีมลุงป้อม
ทีมลุงป้อม
ก็แตกเป็นสองเสียงเหมือนกันอ่ะ
ก็แตกเป็นสองกลุ่ม
ยังไงคะ ทีมลุงป้อม
กลุ่มที่หนึ่ง เขาประเมินว่า
อืม
กลุ่มที่หนึ่งเขาประเมินว่า ความเป็นจริงทางการเมืองเช่นกัน
อ่ะ
หลังการเลือกตั้งครั้งต่อไป
ค่ะ
แม้ว่า แม้ว่าพลังประชารัฐจะไปบวกกับเพื่อไทยได้เสียงข้างมากในสภา
ค่ะ
ก็ไม่ได้แปลว่าลุงป้อมจะได้ขึ้น
อืม
กลุ่มแรก ในในฝั่งทีมของลุงป้อมเขาก็พูดกันว่า
ค่ะ
โครงสร้างอำนาจของสังคมไทยมันมีความสลับซับซ้อนมันมีอำนาจตรง อำนาจไม่ตรง
อืม
เอ่อมันมีเหตุมีปัจจัยมี มี playmaker มีกลุ่มอำนาจที่จะเข้ามากำหนดความเป็นไปทางการเมือง
อืม
มากมายก่ายกองทีเดียวมันไม่ใช่แค่จำนวนสสอย่างเดียว
อ่า มีหลายปัจจัยแทรก อืม
ดังนั้นดังนั้นดังนั้นเมื่อ ชื่อนี้อย่างไรก็ขึ้นเป็นนายกไม่ได้
เออ แล้วทำไงอ่ะ
และถ้ายิ่งไปบวกกับ เพื่อไทย มันจะ มันจะมีปัญหา ทับถมเท่าทวีคูณ
โจทย์จะยากขึ้น
ประเมินว่า หลังการเลือกตั้งสูตรไหนก็แล้วแต่ได้เท่าไหร่ก็แล้วแต่ นายก็ขึ้นไม่ได้
อ้าวเหรอ
เพราะเขาไม่ให้ขึ้น
อืม
เมื่อเป็นอย่างนี้ทำอย่างไรล่ะ
ค่ะ
ทำอย่างไรล่ะ
ทำไงคะเขาเสนอด้วยไหมเขาเสนอด้วยไหม
ทำอย่างไรล่ะ นายไปดึงน้องกลับมาดีกว่า
อ้าว
ก็ยังดีที่มันเป็น option ที่ดีที่สุด
อืมอ่ะ
มันเป็น option ที่ดีที่สุด
สองลุงกลับมาอยู่คู่กัน
อันนี้อันนี้กลุ่มที่หนึ่งนะ
อ่ะกลุ่มหนึ่งกลุ่มหนึ่งส่วนอีกกลุ่มหนึ่งอ่ะ
ส่วนเรื่องส่วนเรื่องเอ่อเอ่อลุงตู่แกอยู่ได้แค่สองปีอยู่ได้แค่ครึ่งเทอมจะทำอย่างไร
อืม โอ้
เอ่อกลุ่มนี้เขาก็บอกว่า ประเทศนี้ศักดิ์สิทธิ์
อืม
ประเทศนี้มักมีอะไรนอกเหนือความคาดหมาย ประเทศนี้มักจะมีอะไรที่อธิบายไม่ได้
อืมเดี๋ยวถึงเวลา
เตะลูกโด่งไปก่อนเตะลูกโด่งโยนลูกเป็นหน้าประตูของคู่แข่งก่อน
อ่า
เราวิ่งเข้าชาร์จ
เออ ยิงให้เข้าโกไปก่อน
เออ เออคือคือเตะลูกโด่งไปก่อน
เออแต่ลูกโด่งยิงเข้าโกไปก่อนอ่ะ
มันไม่เข้าโก
<laughs>
เตะลูกโด่งไปที่หน้าประตูของของคู่ต่อสู้ก่อนแล้วก็ตามเข้าไปชาร์จ
เออ
เท่านั้นเอง
ค่ะ
แต่คราวนี้แต่คราวนี้ก็แก้รัฐธรรมนูญสิ
นี่ไงมาอีกแล้วคำนี้
ก็แก้รัฐธรรมนูญสิ
สองปีก็จะไม่ใช่อุปสรรคอีกต่อไปถูกไหมคะ
ใช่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 
สองปีแล้วไงอ่ะถึงวันนั้นถ้าแก้เออ
เวลาเขาจะทำอะไรเขามีคำอธิบายร้อยแปดพันเก้าไม่ต้องห่วงเขาหรอกนี่ก็คือ
แต่เดี๋ยวถึงเวลาก่อน
นี่ก็คือวิธีคิดของกลุ่มที่หนึ่ง
อ่ะละอืม
นี่ก็คือวิธีคิดของกลุ่มที่หนึ่ง
คือกลับมาจับมือกันสองลุง
และและและเขาก็บอกว่า และเขาก็บอกว่า
อืม
ไอ้กลุ่มที่หนึ่ง
ค่ะ
ยังบอกนะไม่ใช่แค่บอกว่านายความเป็นจริงทางการเมืองก็คือ
อืมอืม
นายก็ขึ้นเป็นนายกไม่ได้อย่างไรก็ขึ้นไม่ได้
เออ
ทีนี้ ขณะเดียวกันถ้าดีไซน์ข้ามช็อตจะไปจับมือกับเพื่อไทยตั้งรัฐบาล ยิ่งหนัก นาย
คิดดีๆ
คิดดีๆ
อืม
ยิ่งโทนี่ออกมาเปิดการแสดง มากเท่าไหร่ ความหวาดระแวง ก็จะมากขึ้นเป็นเท่าทวีคูณ
อืม
ถูกไหม
อ่า
ถูกไหม
ก็ฟังได้นะก็ฟังได้นะ
ยิ่งเปิดการแสดงมากเท่าไหร่ก็ยิ่งเพิ่มความหวาดระแวงมากเท่านั้นอย่าถามผมว่าใครหวาดระแวง
อืม เออ
นะครับ มันมีประเด็นกันอยู่มันมีเชื้อกันอยู่ผมไม่ต้องอธิบายความนะ
ค่ะ
ดังนั้น นายระวังเถอะ ไปผูกเสี่ยวอะไรกับพี่โทนี่ประเดี๋ยวเถอะ
อืม
ประเดี๋ยวเถอะใครจูงมือนายไปผูกเสี่ยวกับเขาระวังเถอะ
จะได้
ระวังเถอะโค้งสุดท้ายนะพรรคเพื่อไทยของโทนี่ จะถูกเตะสกัดชนิด หัวขมำหัวฟาดพื้นโดยที่ไม่รู้ตัว อุ้ย จี ทู จี ภาคสอง
รออยู่รออยู่ มันสำปะหลังอีก
ครอบงำพรรค
โอ้อันนี้
มันสำปะหลังไม่เกี่ยว
เอามันสำปะหลังไม่เกี่ยวโทษที
มันสำปะหลังไปเกี่ยวกับ รวมไทยสร้างชาติ
อืม
ไตรรงค์สุวรรณคีรี
ค่ะ
โอเคอะไรประมาณนี้ทีนี้กลุ่มที่สองทางทางทางฝั่งทีมของลุงป้อม
ลุงตู่อ่ะลุงป้อมอืมลุงป้อมลุงป้อมแล้วลุงป้อมแล้วอืม
ลุงป้อมเลยสิ กลุ่มแรกคิดอย่างไรมองอย่างไรกะเกงอย่างไรเราบอกแล้วกลุ่มแรกบอกว่าไปตามน้องกลับมา
เออ เออจับมือกับน้องอ่ะอ่ะอีกกลุ่มหนึ่งอ่ะ
กลุ่มที่สองกลุ่มที่สองบอก
เขาเลือกทางไหนคะ
กลุ่มที่สองเขาบอกว่า ในทางการเมืองเนี่ย ชื่อลุงตู่เป็นทั้งจุดอ่อนและจุดแข็ง จุดแข็งก็พอเห็นนะแม้ว่าจะ
อืม
แม้ว่าชื่อนี้มันจะมันจะผุมันจะกร่อนไปเยอะแล้วก็ตามแต่อย่างไรก็แล้วแต่
อืม
การเมืองในบางมิติเนี่ย ชื่อนี้ มันก็ยังเป็นจุดแข็งอยู่
เออ
โอเค
ยังมีจุดแข็ง
ผมไม่อธิบายนะผมพูดแบบย่อเรื่องได้แค่นี้ให้ผมอธิบายยาวกว่านี้ไม่ได้
อืม อืม
แต่ก็มีจุดอ่อนการมีลุงตู่ ทำให้การผสม การผสมพันธุ์ตั้งรัฐบาลมีมีข้อจำกัดเยอะ
จับขั้วทางการเมือง เออ เงื่อนไข มันเป็นเงื่อนไขสำคัญ
ยกตัวอย่าง
อ่ะ
เสรีพิสุทธิ์เตมียเวทประกาศเลย
ไม่มาแน่นอน
จะให้ผมบวกกับลุงป้อมไม่มีปัญหาจะให้ผมบวกกับพลังประชารัฐไม่มีปัญหา
ไม่มีปัญหา แต่ ต้องไม่มีลุงตู่
แต่ ต้องไม่มีลุงตู่มีลุงตู่ผมไม่เอา
อ่า อันนี้เป็นเงื่อนไขละ อืม
นี่คือการยกตัวอย่างเล็กๆขึ้นมาประมาณนี้ประมาณนี้
อืม ค่ะ
ถ้าถ้าเอาลุงตู่ลุงตู่ก็จะมีเงื่อนไข
อืม
อะไรประมาณโอ้เยอะแยะประมาณนี้ ใน ในในใน ในกลุ่มที่สองก็บอกว่าอย่าเอากลับมาเลย
อืม
แต่มีแต่มีซุ้มเสียงทั้งสองกลุ่มนะไม่ว่าจะกลุ่มหนึ่งกลุ่มสองทีมของลุงป้อม
จริงเหรอ มีน้ำหนักเท่ากันไหมสองกลุ่มเนี้ย
ก็คานกันอยู่
อืม
แต่ทั้งกลุ่มหนึ่งกลุ่มสองทีมของลุงป้อม มีอยู่เรื่องหนึ่งน่าสนใจ
คือ
สมมุติว่า นายจะเอา น้องกลับมาจริงๆ
อืม
ขอเงื่อนไขเดียว
คือ
อย่าเอาเสเฮงกลับมาด้วย
เอาตายละ
ไม่เอา ไม่เอาเสเฮง
นี่แค้นฝังหุ่นขนาดนี้เลยเหรอ หมายถึงทีมนะ ไม่ใช่ตัวท่านผู้นำหมายถึงทีมนะ ทีมงานนี่แค้นฝังหุ่นขนาดนี้เหรอ
ผมว่าผมว่าไอ้เรื่องสามสิบเจ็ดสสสามสิบเอ็ดสส กบฏ เพื่อไทยเล่นเกมกับทางพรรคอะไรผมข่าวประกอบฉากช่างมันเถอะ
อ่ะ
ขิงเอกนัฏอะไรจะว่าอะไรก็ว่ากันไปผมว่าข่าวนี้นี่แหละ
อ่ะ ค่ะอืม อืม